สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้มาอยู่กับรถไถอิเซกินะครับ NTZ นะครับ 227 นะครับ ขนาด 27 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรถเข้าร่องอ้อยของอิเซกินะครับผม จัดทำโดยกรโนสองคือเก่านะครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนซีลเพลานอนให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ช่างกรโนสองกำลังรื้อชุดเพลานอนออกมานะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าข้างในมันสิเป็นจั่งใดนะครับ
วันนี้ นี่ครับ วันพุธแม่นบ่ เจ้านัดปางวัน
กรโนสองกำลังรื้อออกมานะครับ
อุ๊ย มันมีน้ำมัน
ลุ้นกันนะครับว่าน้ำมันเหลือหรือเปล่า โอ้ เหลืออยู่นะครับ บืนโจก อีหยะ น้ำมันคือดำแท้
อาจจะพร้อมรถ
นี่นะครับ เพลานอนก็สิประมาณนี้นะครับ เบาๆ ว่าซั่น กรโนสองว่า ลูกปืนก็ดึงคลุยออกเลยนะครับ เอ้า ผู้ใดสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์กะ 084 นะครับ 027 นะครับผม 1772 เป็นเบอร์ของแก๋วๆเชอร์วิส สวัสดีครับ